โอเคเป็นไงบ้างคุณศึกเล็กวันนี้
ครับ ก็ดีใจมากครับที่ผ่านพี่เขาได้ครับ
ดีใจ หยุดไปนานมีผลไหม
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีผล
ก็แผ่วนิดหน่อยก็ไม่ได้ชกนานครับ
นี่ เราไม่ได้ชกกี่เดือนแล้วได้
ประมาณสามสี่เดือนได้ครับ
สามสี่เดือน
ใช่ครับ
ไฟนี้ไฟแรกของปีไหม
ไฟต์แรกของปีครับ
ก็ประเดิมได้สวยเลย
ใช่ครับ
เป็นไงโดยรวมวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็พอใจมากครับ
พอใจ
ครับ
มีจุดไหนไหมที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ออกอาวุธหลุดหลุดเยอะไปหน่อยครับ ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปครับ
เป็นไงวันนี้เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน
หมดยกสี่ผมก็มั่นใจมากครับ
คิดว่าเราได้อาวุธไหนบ้างวันนี้
ก็ได้อาวุธแล้วก็ได้เหลี่ยมด้วยครับ
ได้เหลี่ยมด้วย
ยกสองก็เตะขามีอาการ
กี่ไฟต์ได้เนี่ย
สามสิบเก้าครับ
สามสี่ไฟต์นี้ไซส์สามสิบเก้า
ใช่ครับ
กี่ปี
อันนี้ปีที่หกครับ
ปีที่หกแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่แพ้ใครเลย
ยังครับ
ปีนี้ตั้งเป้า ยังไงบ้างเนี่ย
ก็ ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดครับ
ป่านนี้ถ้าเกิดปีนี้ถ้าเกิดไม่แพ้นี่ยอดมวยก็ไม่น่าจะหนีไปไหนเลยนะ
ก็อยากได้อยู่ครับ
ก็ยังจะได้อยู่นะ
ใช่ครับ
เสียดายไหมปีที่แล้วพลาดยอดมวย
ก็เสียดายครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วครับ
ปีนี้ก็ตั้งใจกว่าเดิม
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณพี่ภูมิขอบคุณอาจารย์โต้งครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศ แล้วก็ เอฟ ซี ค่ายมวยบุญเกษมทั้งหมดครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ
โอเคยินดีด้วยครับ
ครับผมครับ